วิธีการใช้ยาสูดพ่น Soft Mist Inhaler สำหรับการใช้งานครั้งแรก ดึงฐานใสออกโดยการกดปุ่มด้านข้าง ใส่หลอดคาร์ทริดจ์โดยหันด้านแคบเข้าไปในอุปกรณ์ จากนั้นวางอุปกรณ์บนพื้นผิวที่แข็งแรงมั่นคง แล้วกดอุปกรณ์จนได้ยินเสียงคลิก เพื่อให้มั่นใจว่าเข็มในเครื่องเจาะเข้าไปในหลอดบรรจุยา แล้วประกอบฐานใสกลับเข้าไปเหมือนเดิมจนได้ยินเสียงคลิก หมุนฐานใสในทิศทางตามลูกศรสีดำที่ระบุบนฉลากจนได้ยินเสียงคลิก จากนั้นเปิดฝาเครื่องด้านบน แล้วหันออกนอกตัวพร้อมกดปุ่มปล่อยยา ทำซ้ำจนครบสี่ครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าอุปกรณ์สามารถใช้งานได้ และปลดปล่อยตัวยาได้คงที่ วิธีการพ่นยารูปแบบ Soft Mist Inhaler หมุนฐานใสไปตามลูกศรสีดำที่ระบุอยู่บนฉลากจนได้ยินเสียงคลิก โดยที่ยังไม่เปิดฝาเครื่องเพื่อป้องกันยารั่วไหล จากนั้นเปิดฝาออกจนสุด พร้อมกับหายใจออกช้าๆ ประกบริมฝีปากรอบปากกระบอกให้แน่น โดยระวังอย่าให้ริมฝีปากปิดช่องอากาศด้านข้าง กดปุ่มปล่อยยา โดยหายใจเข้าช้าๆ และนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางจมูกหรือปากช้าๆ หากต้องการพ่นยามากกว่าหนึ่งครั้ง ให้เว้นระยะห่างจากครั้งแรก หนึ่งถึงสอง นาที แล้วทำซ้ำตามขั้นตอนเดิม สำหรับคำแนะนำเพิ่มเติม ด้านข้างของเครื่องสูดพ่นจะมีแถบแสดงปริมาณยาที่เหลืออยู่ เมื่อเข็มเลื่อนมาถึงแถบสีแดง เป็นการเตือนว่าปริมาณยาใกล้จะหมด และหากเลื่อนมาถึงเลขศูนย์แสดงว่าตัวยาหมดแล้ว ให้เปลี่ยนเครื่องพ่น